น้ำตาลกูอย่างชอบ คือมาร์แลนด์อ่ะเราได้มาไงทุกคนเราได้มาแล้วอ่ะเราแบบ มันเป็น main เราอ่ะโลกคิดภาพดิทุกคนว่า main ของทุกคนมันมา ให้สุ่มอ่ะแต่เราสุ่มไม่ได้อ่ะ มันไม่ใช่เว้ยมันต้องได้เว้ยทุกคนมันต้องได้เว้ยมันต้องได้ผม stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมมาทุกคนหลังจากที่เรานะครับผมนะกาชาเกลือไปกับเจ้าปุ้มปุ้ยแล้ว เราจะมาเริ่มต้นใหม่นะครับผมย้ำว่าเริ่มต้นใหม่กันที่การสุ่ม skin นะครับผมมาเลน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 อัศวินแดงฝ่าความมืดนะครับผมนะก็บางตัวเนี่ยก็เท่บางตัวก็สวยมากนะผมบางตัวก็อาจจะดูย้อมแมวนะครับอย่างตัวนี้นะผมอย่างนี้เป็นอันนี้ดูย้อมแมวมากนะแต่ตัวอื่นดูเท่นะผมดูหล่อเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวนะผมมาทุกคนครับมาดูกันว่าเราต้องเสียตังค์เท่าไหร่ในการสุ่มมาร์แลนด์นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่600ลูกบาศก์นะครับผมแต่ถ้าอยากจะถล่มลูกบาศก์นะผมถล่มการซื้อ skin เนี่ย649ได้ 1,500 1,500 นี่คือเราสุ่มได้แค่5 skin นะ แล้วมันไม่ใช่ว่า มันจะมีการันตีไว้ทุกคนมันก็มีโอกาสที่จะได้ซ้ำพอได้ซ้ำปุ๊บลูกบาศก์มันจะกลายเป็นเศษลูกบาศก์อีกนะผมเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะสูตรปังปังปังปะระปังปีสูตรปังหมดตัวแน่เลยไอ้เย็ดแม่มาสุดปังถ้าใครอยากจะได้ skin นะผมนะอันนี้คืออันที่คุ้มที่สุดนะครับทุกคน429 บาทนะผมได้ 1,500 ด้วยนะครับแล้วมีมาร์แลนด์เห็นปะยืนอยู่ข้างขวาแสดงว่าถ้าสุ่มแพ็คนี้มีสิทธิ์ได้มาร์แลนด์สูงนะผมทุกคนครับ แม้ว่าที่ผ่านมาทุกคนจะพิมพ์มาร์แลนด์แล้วผมไม่ชอบ แต่ตอนเนี้ยขอร้องทุกคน ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ ว่า มาร์แลนด์ มาร์แลนด์มาร์แลนด์ขอนะครับทุกคน เนี่ยกูบอกให้พิมพ์มาร์แลนด์ยังจะพิมพ์ซอสพริกอีก <laughs> Let's go ตาหวาน epic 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 1,000,000%นี่คือ epic ใช่ไหมตาหวานคือ epic ใช่ป่ะไม่ใช่ตาหวานคือ rare เหรอถ้า rare เนี่ยมันมีซอสพริกคนคุกนะไม่นะฟอเรนติโน มึงยังตามมาหลอกหลอนกูถึง Cookierun อีกเหรออัศวินผู้พิทักษ์ราชวงศ์ มึงพิทักษ์ตัวเองไอ้เปรตแล้วไม่ต้องมาอยู่กับกูกูไม่ต้องการคนดูแล คนที่จะพิทักษ์กูได้มีแค่มาร์ทแลนด์เท่านั้นไม่ใช่มึง แต่ผมชอบ cutscene เข้าร้านตัดเสื้อผ้านะผมเป็นอะไรที่ไอเดียดีมากเลย เอฟเฟกต์ cutscene แต่การตาสวยงามอย่างนี้ยังไง epic 1,000,000%โชว์โชว์ผมสัญญา ถ้าผมได้มาเดือ ผมจะตะโกนว่าพ่อมึงตาย ตอนนี้มาเดือได้อยู่ในระดับเดียวกับ epic ด้วย สตรอเบอรี่ ลาเต้ มาร์แลน ช่วยฆ่ามาเดือให้กูด้วย จากชุดสีดำกลายเป็นสีขาวกูถามจริงมัน epic ปลอมนี่มัน epic ปลอมแล้วทุกคนคือมันใช้ตังค์แพงมากในการสุ่ม skin เว้ย skin นี่แม่งแพงกว่าตัวละครอีกนะ เนี่ยแล้วสุดท้ายเราทำยังไง ต่อพร้อมกันทำยังไงสแกนหน้าไงครับและนี่คือการเติม 1,500 ลูกบาศก์ครั้งที่1เพื่อตามหามาเลน ลูกพ่อเราสุ่ม5ครั้งเลยปะทุกคนหรือทีละอันก่อนผมไม่เคยสุ่ม5อันอ่ะมันจะรู้สึกแบบ มันจะเร็วไปไหมอ่ะผมกลัวว่าเงิน400กว่าบาทของผมจะหายไปภายในแบบประมาณ10วินาทีอ่ะผมไม่อยากให้มันหายไปเร็วงั้นนะหรือว่ามันต้อง5ครั้งต่อมาท่าการตลาดคือใคร <laughs> คือใจร้าวยังไงล่ะของมันต้องมีลูกบาศก์สามารถแลกในร้านไมเลทได้ใช่หรอลูกบาศก์แลกในร้านไมเลทได้หรอถ้าลูกบาศก์แลกร้านไมเลทได้กูจะเสียตังค์ซื้อทำไมขอให้มึงเป็นแลแค่ไม่กี่ตัวสาธุ อันนี้คือจะจิ้มแล้วโผล่มาทีละอันใช่ไหมอ่ะ แตกหนึ่ง แตกสองโอ้โห กูถามจริงคือมึงได้ตัวเดียวกัน3ตัว3อัศวินกูถามจริง ตัวอะไรวะเนี่ยผีจีนเหรอวะมึงเป็นผีกองกอยเหรอ โอ้ยผีดิบแห่งแสงอรุณห้าวหาญคุกกี้น้ำตาลกูอย่างชอบ ลูกรักซอสพริกใจลาวมาเลวขี้โมโตอูตาตาตาถือดือตาอีกือกือกาอือเก แม่งมาแล้วแม่งแหกคุกมาหากูเนี่ยนักโทษพยายามแหกคุกเนี่ยมันไม่ได้พยายามมันแหกมาหากูแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยไหนดูที่ร้านค้าไมเลทใช่ไหมนี่ไง
A few moments later.
ผมแลกไมเลททุกคนมาได้ประมาณ2อัน ของฟรีของฟรีใครมีอย่าลืมนะไปใช้ไมเลทแลกนะทุกคนโอเคไหม ผมว่ายังไงมาแลนก็มานะมันเป็นลูกรักผมนะ เมื่อกี้เห็นดวงตาคุกกี้ไหมมีแต่ความมืดมนอยู่ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย แต่จริงๆเมื่อกี้ไม่ใช่ดวงตาคุกกี้นะเป็นดวงตากูนี่แหละไอ้เปรต เจ็ดแมม ปัดซบ เฮ้ย ก็สวยก็สวยอยู่ก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคถือว่ามันสวยอยู่มันสวยอยู่อันนี้สวยให้อภัยให้อภัยนะปลอบใจตัวเองว่าเราให้อภัยนะสวยนะสวยนะอยากได้มาแรงต้องสแกนหน้า มึงต้องมานะ กูพูดเลยมึงต้องมานะกูเสียประมาณ 1,500 เพื่อมึงตัวเดียวเลยนะไม่มีใครรักกูเท่ามึงแล้วมึงตกเมตาไปแล้วอะแต่กูก็ยังใช้มึงอยู่อะเขาไปใช้ป้ากันหมดแล้วอะกูยังใช้มึงอยู่อะการเติม 1,000 บาทนะครับผมฮะครั้งที่2สำหรับตามหาสกินคุกกี้มาร์แลนด์ลูกรักใจร้าว ได้มา 3,000 ลูกบาทนะครับผมกับ 5,000 เพชรนะครับยิ้ม มันก็ยิ้มแหละแต่ตามันไม่ยิ้มไงอย่างน้อยมันขอเอาแลให้กูได้ไหมขอเอาแลให้กูได้ไหม ไอ้มาร์แลนด์กูเกลียดมึง มาร์แลนด์ก็บอกว่า กูก็เกลียดมึงเหมือนกันไอ้ใจร้าวไอ้ควายมาร์แลนด์กูต้องให้มึงใช้ไม้เด็ดใช่ไหมมึงต้องใช้ไม้เด็ดใช่ไหม เฮ้ยเกินไปปะวะการสุ่มได้5มันไม่มีอะไรการันตีทุกคนนะผมแต่เชื่อผมดิว่าคนเชื่ออะไรจะเกลือติดกัน10 รอบไม่มีหรอกบนโลกใบนี้ ทุกคน ผมควบคุมมือไม่ได้ เฮ้ย มันอย่า นะ มึงจะหลงกลในกับดักนี้ไม่ได้นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการตลาดนะมึงจะโดนการตลาดหลอกไม่ได้มึงเพิ่งโดน Aov หลอกมา อันน่ะ อีกโซ การเติม 1,000 ครั้งที่3ตอนเนี้ยเพื่อมึงตัวเดียวเลยมาร์แลนด์ถ้ากูรวมว่ากูได้ของฟรีนะตอนเนี้ยประมาณ 3,000 บาทแล้ว 3,000 บาทสำหรับ skin มึงตัวเดียวยังไม่ได้ส้นตีนเลย มากด5ครั้งตามที่ทุกคนขอเฮ้ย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 ขอบคุณโอ 3,000 ดาวนะครับผมคุณโอมนะครับขอบคุณครับเอาว่าให้กำลังใจคนเรามันจะเกิดได้ขนาดนั้นจริงเหรอแต่มันเกิดขึ้นแล้วขอบคุณโอ 3,000 ดาวนะครับผมขอบคุณครับเฮ้ยเอาว่าเสีย 3,000 บาทในชีวิตจริงได้ 3,000 ดาวกลับคืนมาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนความเกลือใจร้าวนะครับผมตอนนี้นะฮะ มีคนดันหลังผมแล้วนะครับผมนะ หลุมกับดักอยู่ข้างหน้าไปเลยจ้าไปเลยไปเลย ไม่ไปไม่ได้เหรอพี่ผมไม่อยากเสียตังค์แล้วไปเลยกูโดเนทให้มึงแล้วมึงไปเลยมึงไปเลย ไปให้สุด Let's go What the fuck อะไรเกิดอะไรขึ้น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 เกิดปัญหาอะไร ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ปะนี่ epic นะตอนนี้ได้ epic นะถ้าสมมติผมได้ epic แล้วไอ้ปัญหาเมื่อกี้มันทำให้ skin ผมหายขึ้นมานะมาดแลนมาดแลนลูกพ่อมาดแลนลูกพ่อมึงก็รู้อยู่ว่าตอนนี้คนดู 1,118 คนกำลังรอมึงมาอยู่ใน ID กูขอร้องมึงต้องมา สวย moment น้ำตาลน่ารัก โอ้น่ารักน่ารักน่ารัก ขวาเยอะตัวอะไรทุกคนตัวอะไรดิมะเดื่อเหรอผมรักมะเดื่อ และผมเกลียดมาแลนครับแค่นี้แหละ รักสิ่งไหนเราจะไม่ได้สิ่งนั้นแต่ถ้าเราเกลียดอะไรเราจะได้อันนั้นจำไว้ ความเผ็ดร้อนทะลุขีดจำกัดตอนนี้ความหัวร้อนกูเนี่ยทะลุขีดจำกัดไม่ใช่ความเผ็ดร้อน โอ้เชี่ยแล้วไม่ตอนแรกแม่งมาสีแดงเหมือนกันทุกคนแม่งเกาะเดียวกับหมาแลนเลยโอ้ย โอ้แม่งเกาะเดียวกันเลยอะทุกคนมันเกาะเดียวกันเลย สุดท้ายนะ 1,500 รอบสุดท้ายนะ 3,000 บาทกูเนี่ยไม่เอาแล้วนะมาแลนขอเถอะนะ ที่ผ่านมาตอนที่เราเล่น Cookie Run ใหม่ๆทุกคนจำได้ไหม เราได้มาแลนเยอะมากอะ ไม่มีใครอยากได้มาแลนเลยมีกูอยากได้คนเดียวอะคนที่ด่าและคนที่ชมคนที่รักมึงก็เป็นกูคนเดียว มึงยังไม่มาอีกอะ ผมเห็นคนโพสต์ในกลุ่มอะเขาโพสต์ว่าเขาสุ่มครั้งเดียวเขาได้มาแลนอะทำไมผมไม่ได้อะ
Hello guys.
โอ้โหโอ้โห เอาไงดี เราจะเอาไงกับตอนนี้ดี เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะเฮ้ยขอบคุณคุณสาสีทรนะครับผมสำหรับการส่ง gift sub 5 คนนะครับผม โอ้โหจัดไปเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณสำหรับกำลังใจคุณสาสีทรนะครับผมสำหรับการ gift sub นะครับส่ง supporter 5 คนนะครับผมขอบคุณครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุนผมนะมีคน support เราแล้วเราจะรอได้อย่างไรใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องไปต่อนะคือกูบอกเลยนะว่าลูกเพจสนับสนุนมึงขนาดนี้แล้วอะตอนเนี้ยมึงอะเข้าขั้นประมาณ 4,000 บาทแล้วนะ ถ้ามึงยังไม่มาอีกอะไอ้มาร์ทแลนด์ กูว่ามึงไม่ใจร้ายเกินไปต่อ
Oh shit, here we go again.
ผมไปไม่ไหวแล้ว เราต้องหา mileage เพิ่ม แล้วเราก็ทำกิจกรรมอีก100เพราะฉะนั้นเราต้องสุ่มเพิ่มเพื่อเอา mileage เราสุ่มเพิ่มเพื่อเอา mileage ไป800 mileage มาคุกกี้มา มีชุดมีชุดมีชุดอยู่มีชุดอยู่ ก็ยังดีก็ยังดี No! ไม่หยุดไม่ได้ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงคือมาร์แลนด์อ่ะเราได้มาไงทุกคนเราได้มาแล้วอ่ะเราแบบ มันเป็น main เราอ่ะโลกคิดภาพดิทุกคนว่า main ของทุกคนมันมา ให้สุ่มอ่ะแต่เราสุ่มไม่ได้อ่ะ มันไม่ใช่เว้ยมันต้องได้เว้ยทุกคนมันต้องได้เว้ยมันต้องได้ผมพูดคำนี้ว่ามันต้องได้ ไม่เอาแล้วไม่มีอยู่จริงขอนิดนึงขอเสียงนิดนึงเสียงนิดนึงแบบว่ากาชาแบบพอขำๆพอได้แบบได้หัวเราะไงได้ ขำแห้งก็ยังดีแต่ขอให้ได้มีโอกาสน้องขอให้ได้มีโอกาสเล่นนะ64ไอ้ไม่มีตังค์แล้วต้องลุ้นให้เราได้ตัวซ้ำเพื่อเอาไมเลจมา ได้อะไร อะไร โอ้โหเราอะ เชื่อไม่ได้อะขออีกรอบเดียวขออีกรอบเดียวทุกคนครับอธิษฐานให้ผมได้ epic รอบนี้ คือกูไม่อยากได้มึงกูอยากได้มากูอยากได้ตัวซ้ำเพื่อเอาไมเลจมา กูไม่อยากได้มึง ดูดิไอตอนที่กูอยากได้มึงก็ไม่มาไอควายคือบอกกูไม่อยากได้มึงมึงก็มา เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ดีใจว่าได้เจ้าป่า เย้ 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 จบสวยจบสวยจบสวยและนี่คือครั้งสุดท้ายทุกคน ขอกำลังใจด้วยนะครับทุกคนนี่คือครั้งสุดท้ายแล้วครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆมาร์แลนด์กูพูดตรงๆนะ กูอยากได้มึงมาอยู่ใน ID มาก พอ แมง นี่คือถ้าเรา ตีเงินไปนะทุกคนผมน่าจะโดนประมาณ 4,000 นะผมทุกคนก่อนที่ผมจะเอาไมเลจไปถลุงเล่นเนี่ยผมมี 50,000 หรอแล้วนี่ถ้าผมมี 50,000 เนี่ยแสดงว่าผมเสียไป 30,000 นะเสีย 30,000 ก็คือ 3,000 นี่สรุปมาแลนด์ 6,000 บาทนะมาแลนด์ 6,000 ไม่ได้นะเอฟเฟกต์ไม่เปลี่ยนด้วยเอาดิ โอ้โหเอฟเฟกต์ไม่เปลี่ยนด้วยโอ้โหร้องไห้สงสารคนดูคนดูต้องสงสารกู <laughs> ไม่หรอกทุกคนแต่เกมทั่วไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละเกมอย่างเงี้ยมันก็ต้องขาย skin ขายอย่างงู้นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ แค่เราเสียตังค์จริงนะฮะ